คุณจอมพลรุ่งเรืองชูเลิศโพสต์ตำรวจยศร้อยตำรวจตรีสภ.แกดำจังหวัดมหาสารคามทำร้ายร่างกายประชาชนจนหูพิการทั้งสองข้างมีใบรับรองแพทย์และได้รับบัตรคนพิการแล้วคดีไม่ค่อยคืบหน้าและพยานไม่กล้ามาให้การเพราะเกรงอิทธิพลดังนั้นผบ.ตร.ต้องพิจารณาพักราชการไว้ก่อนเพื่อมิให้ยุ่งเหยิงทางคดีสนับสนุนสสโรมพรรคประชาชนเป็นรัฐบาลกำกับสตช.เพื่อปฏิรูปตำรวจและล้างบางข้าราชการสีเทาทุกสี
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่เคารพรักยิ่งทุกท่านครับ วันนี้มาพร้อมกับ คุณถนัด
นิโคธานนท์ครับ
นิโคธานนท์ เมื่อกี้ก็มาจากศาล จังหวัดมหาสารคาม ถูกตำรวจแจ้งความกลับ อาจจะเป็นการแจ้งแก้เกี้ยวก็ได้ ผมเดินทางมาจากจังหวัดนครพนม เดินทางมาตั้งแต่นครศรีธรรมราชไปนครพนมไปถล่ม เผด็จการแปลงร่าง และก็จากนครพนมมาที่นี่เพราะ เอฟ ซี เนี่ยบอกว่ามาช่วยหน่อยไม่ได้รับความเป็นธรรม ดังนั้นเนี่ย เรื่องของตำรวจสภ.แกดำ อำเภออะไรครับ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมือง
จบประปา
จังหวัดมหาสารคาม เป็นยศร้อยตำรวจตรีไม่ต้องเอ่ยนามสภ.แกดำ ได้ทำร้ายร่างกายประชาชน ดูแล้วไม่ค่อยจะมีเหตุผลสักเท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่แล้วตำรวจเนี่ย จะลุแก่อำนาจ ถือทั้งกฎหมายถือทั้งอาวุธ ประชาชนผู้บริสุทธิ์บางครั้งก็ไม่สามารถที่จะ รับมือได้ ดังนั้นนะครับ การที่ตำรวจทำร้ายร่างกายตำรวจสีเทาตำรวจโจรตำรวจอะไรมากมายอย่างที่เห็น ไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะตำรวจชั้นผู้น้อย นายตำรวจระดับนายพลเอก ก็มีปัญหาเช่นกัน นี่คือประเทศไทยซึ่งไม่มีการพัฒนา ด้านตำรวจให้ก้าวหน้าสถาพรแต่ประการใดตำรวจจึงมากลายเป็นเครื่องมือรับใช้นักการเมืองชั่ว ถ้าตำรวจ รับใช้นักการเมืองดีก็คลี่คลายหน่อยประชาชน ใครที่มาควบคุมกำกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เพื่อจะได้เพิ่มอำนาจแก่ตัวเอง เอาตำรวจไปไล่ล่าคู่ต่อสู้ทางการเมือง ยกตัวอย่างที่ส่งตำรวจไซเบอร์ไปค้นบ้านผู้สื่อข่าวทำกระเช้าโชว์ ทั้งที่ความผิดความระยำเกิดแก่ตัวเองทั้งนั้น แล้วก็มาใช้ตำรวจเป็นเครื่องมือ สมัยสุเทพเทือกสุบรรณ ไปพร่ำบ่นบนเวทีกปปสบอกว่าจะปฏิรูปตำรวจอย่างนั้นอย่างนี้ สุดท้าย ก็ได้แต่ลูบลูบคลำคลำเพราะมันเสร็จภารกิจของมันแล้วโรงพักร้างก็หมด คดี เป็นซะอย่างนี้ประเทศนี้ ประชาชนจะถูกย่ำเยเช่นนี้ตลอดไปถ้าตราบใด ตำรวจยังอยู่ในใต้อุ้งตีนของนักการเมืองชั่ว ประชาชนจะถูกกดหัวอยู่ร่ำไป อย่างเช่นคุณ
ถนัด
ถนัดเนี่ย เรื่องก็มีอยู่ว่า วันนี้ตำรวจล้วนๆ ไปขายของที่วัดอะไรนะ
วัดป่าวังน้ำเย็นครับ
วัดป่าวังน้ำเย็น ทะเลาะในเรื่องการแย่งที่ขายของอย่างไรก็ไม่ทราบกับชาวบ้านใช่ไหม
ครับผม
แต่ตำรวจก็มาเป็นเจ้ากี้เจ้าการตบบ้องหู จนหูพิการ มีใบรับรองแพทย์ มีใบคนพิการแล้วหูเขาดีๆเนี่ยอยากจะถามตำรวจนายนั้นเข้ามาตบบ้องหูตัวเองให้หูหนวกอย่างนี้เอาไหม เวลาทำไม่คิด เวลามีความผิด จึงจะคิดได้ เพราะฉะนั้นผมเคยพูดตั้งหลายครั้งแล้วว่าคนที่อยากจะมาเป็นตำรวจ มากมายเสียเหลือเกินมีความจำเป็นอะไรไหมที่เราจะต้องไปง้อตำรวจโจรเหล่านั้น คัดสรรมาอย่างไรก็ได้ แต่นี่คือความเน่าของระบบราชการไทยไง มันทำชั่วตรงนี้ย้ายไปตรงโน้นย้ายไปตรงโน้น ของเน่าไปตั้งที่ไหนมันก็เหม็น ให้พรรคประชาชนมาเป็นรัฐบาลทีเถิด คิดว่าน่าจะประเสริฐกว่านี้ อย่างน้อยที่สุดมันเข้าสู่อำนาจด้วยการไม่ซื้อเสียง ไม่ใช้ตำรวจเป็นเครื่องมือในการหาเงิน เห็นไหม ตำรวจที่จังหวัดตากแม่สอดอะไรนะนายพลตำรวจตรีมีเป็นร้อยล้าน ไม่ใช่มันใช้คนเดียว เนี่ย วันที่ยี่สิบเดือนธันวาคมสองห้าหกเจ็ด การลงทะเบียนครั้งนี้เพื่อขอรับเงินเดือนเบี้ยคนพิการ ปีหกแปด จะได้รับเบี้ยเงินพิการตั้งแต่มกราสองห้าหกแปดในอัตราเดือนละแปดร้อยบาท หูพิการจน ได้รับเบี้ยคนชราแล้วตำรวจตบเบ้าหู เลือดไหลใช่ไหม นี่ใบรับรองแพทย์ ใบรับรองแพทย์โรงพยาบาลมหาสารคาม นะครับลง วันที่เท่าไหร่วันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนาหกเจ็ด
ครับผม
แพทย์หญิงยินทิรา อนันติวิทย์ วัฒนาอนันต์พินิจวัฒนาขออนุญาตที่เอ่ยชื่อท่าน แพทย์พูดตรวจร่างกาย ปรากฏว่า ตรวจเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนาหกเจ็ด ปรากฏว่าแก้วหูทะลุ ประสาทหูและการนำเสียงทั้งสองข้าง ใช้การไม่ได้ สรุปความเห็นของแพทย์ เนี่ยครับจนได้รับบัตรคนพิการ การมาเรียกร้องครั้งนี้ ไม่ใช่ต้องการไล่ล่าราวีสางแค้นแต่ประการใดแต่อยากให้ตำรวจทั่วประเทศไทย ที่กำลังฟังรายการนี้ ได้สำนึกหน้าที่กรุณาปราณีต่อประชาชน ไม่ใช่ยกตนข่มท่าน ถ้าไม่เอาคดีนี้เป็นบรรทัดฐาน ตำรวจยักษ์มาร ก็จะมีเกิดขึ้นมาหยุดหย่อน สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน ได้ข่าวว่าเขาจะมาเคลียร์ ค่าเสียหายสองแสนกว่าใช่ไหม สองแสนกว่าบาทหูเขาหนวกทั้งสองข้าง จะมาเคลียร์ เคลียร์ก็ได้แต่ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วย คดีอาญาก็อยู่แต่อาญา เรียกค่าเสียหายก็ต้องอยู่อีกส่วนหนึ่งใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้ามีเรื่องมีราวเด็กเอาเงินมาเคลียร์จบ คดีมันก็จบบางทีเนี่ย ดังนั้นแม้จะต้องเคลียร์ จะต้องดำเนินคดีอาญาให้ถึงที่สุดด้วย ต้องแยกเป็นสองส่วน ดังนั้นวันนี้ไปศาล คนที่จะมาเป็นพยานหลายคนไม่กล้ามาโทรมาเลิกใช่ไหม
ครับผม
คนที่เคยเป็นพยานลูกหลานใกล้ชิดญาติสนิทบอกไม่กล้ามาอาจจะมีอิทธิพล ของแก๊งมีสีเหล่านี้ ข่มขู่ก็ได้ ผมสันนิษฐานเอาเองนะ ดังนั้น เรื่องนี้ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพียงแต่ยกหูถึงผู้กับสภ.แกดำ หรือผู้การ จังหวัดสารคาม ความจริงทั้งหลายก็จะพรั่งพรูออกมา อย่าเลี้ยง ตำรวจชั่วร้ายไว้ให้เป็นสนิม แก่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ วันนี้ผมได้มายืนหยัดยืนยันถามแล้วว่าพร้อมสู้ถึงที่สุดใช่ไหม
ครับ
วันนี้แกรับประกันแล้วว่าสู้ถึงที่สุด
ครับผม
ไม่มีการยอมแต่วันหน้าไม่รู้แกจะเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถูกมาหลายคดีแล้ว พอผมจะเอาถึงที่สุดควายเจ้าทุกข์ก็ไปสมยอมกัน ผมก็ช่วยได้แค่นั้นจริงๆดังนั้น ผมหามีส่วนได้ส่วนเสียไม่ แต่เมื่อเห็นความอยุติธรรมเกิดขึ้นกับประชาชนไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเพียงแต่เป็น เอฟ ซี ก็รีบตีด่วนมาจากนครพนม ว่ามา ดูที่เป็นอย่างไรมาถึงเห็นปั๊บ ด้วยสายตา ว่าถูกเอารัดเอาเปรียบแน่เพราะคนทำหมากินไม่มีพิษมีภัย แต่ตำรวจไปแจ้งความเอาผิดเขาด้วย ด้วยข้อหาที่ว่าระหว่างที่ทะเลาะกันกับคู่ ค้าขายใช่ไหม
ครับผม
ก็เอามีดแกว่งไปแกว่งมามีดทำกับข้าวอะ ตำรวจหาว่ามีดไปทิ่มหน้าแข้งเขา แล้วก็ไปแจ้งความนี่ต้องประกันตัวเนี่ยสองหมื่นบาทด้วย
ยืมตังค์เขามา
ยืมตังเขามา รังแกทำร้ายประชาชนยังไม่พอ ยังไปเอาคดีกับประชาชนอีก ผมมั่นใจว่าตำรวจเลวทรามตำรวจหารากเหล่านี้ ยังสวมเครื่องแบบอยู่อีกมากมายในประเทศนี้ ดังนั้นถ้าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่กล้าเชือด กรณีนี้ตำรวจผีเปรต ก็ยังครองประเทศอีกมากมาย ดังนั้น หลังจากวันนี้ ผมจะนำผู้นี้ ไปยื่นหนังสือร้องเรียน กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หนึ่ง แล้วก็ไลฟ์สดที่โน่นละ หรือร้องเรียนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้ว ก็จะไปร้องเรียนกับนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรที่ทำเนียบ รัฐบาลศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ประชาชนอีกครั้ง เพื่อให้นายกมีบัญชาการอย่างแข็งขัน ไปยังตำรวจทั่วประเทศ อย่าได้สร้างความมาเพศให้กับประชาชนอีก
นี่อดีตอดีตผมเป็นอบต
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บไว้ วันนี้ก็มาทะเลาะตำรวจโดยเฉพาะเลย ผมไม่ว่า เพราะเบ้าหลอมตำรวจเนี่ยน้อยเกินไป อย่าโทษตำรวจชั้นผู้น้อย ต้องโทษระดับผู้บังคับบัญชา ที่วิ่งเต้นกันมาจะเป็นผบ.ตร.กันแทบจะตายโหงแต่ละคนอยากจะเป็น แต่ไม่เคยคิดมาเปลี่ยนแปลงปฏิรูปตำรวจ แม้แต่คนที่มาใหม่เนี่ย ยังสั่งตำรวจตัดหัวเกรียนเลย เกรียนแล้วมันได้อะไรวะถามดิ มันได้อะไรตำรวจหัวเกรียน แทนที่จะมาปรับปรุง คุณภาพชีวิตตำรวจสวัสดิการต่างๆให้เขามีชีวิตที่อบอุ่น ไม่ต้องขาดแคลน แล้วไปหารายได้พิเศษ กับประชาชนกับ ทางที่มิชอบ เมื่อตำรวจเครียดบางทีก็มาลงที่ประชาชนนะ ตำรวจชั้นผู้น้อยรายได้น้อย ก็จำเป็นต้องหารายได้หลายทาง มาระบายอารมณ์กับประชาชน ดังนั้นนายตำรวจใหญ่ที่มาคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่ เคยคิดปรับปรุงสวัสดิการความประพฤติของตำรวจชั้นผู้น้อยบ้างหรือไม่ หรือวิ่งเต้นแต่จะเอาตำเลทองส่งลูกน้องของตัวเองไปคุม เป็นซะอย่างนี้ทั้งหมดเลย เราอย่าโทษผบตรแต่ต้องโทษไอ้หัวหน้าสูงสุดของผบตร ที่ไปนั่งอยู่ในทำเนียบ ไม่ว่าสมัยไหนเหมือนกันหมด หน้าซื่อใจคดทั้งนั้น ตำรวจก็เลยบิดเบี้ยว และตำรวจชั้นผู้น้อยก็อยู่ใกล้ชิดประชาชนประชาชนก็พากันรังเกียจ ดังนั้นอย่าได้รังเกียจชั้นผู้น้อยเลยเพราะเขาถูกปล่อยปละละเลย เพิกเฉย มีอำนาจเต็มถืออาวุธถือกฎหมายเมาไม้เล่นการพนันโอ้ค้ายาเสพติดแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรครบหมด ต้องปฏิรูปกันยกใหญ่แล้วฝากนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดในประเทศไทย จัดการด้วยเถิด แล้วสิ่งประเสริฐ มันจะเกิดขึ้นแต่แก่พรรคเพื่อไทยแก่ตระกูลของตัวเอง ง่ายนิดเดียวอำนาจมี อยู่ที่จะกล้าใช้หรือไม่ เรียกนายตำรวจที่สะอาดสัตย์ซื่อมาเป็นที่ปรึกษา หาทางออก ดีกว่าปล่อยให้ตำรวจถลอกปอกเปิกอยู่เช่นนี้ ผมพูดอะไรไม่มากหรอก พูดไปก็ไม่มีความหมายหรอก รอให้นั่งหัวหน้าพรรคปราบปรามโกงชาติเสร็จก่อน คิดว่าการพูดจะมีน้ำหนักมากกว่านี้ หัวหน้าพรรคที่กล้าเพลเชกเพื่อประชาชน ในสิ่งที่ถูกต้อง นี่แหละครับ ทุกวันนี้ผมอยู่ไม่ใช่เพื่ออะไรแล้วเพื่อปฏิบัติการสางแค้นให้กับแผ่นดิน เอาคนกังฉินออกจากอำนาจ ยึดสมบัติชาติกลับมา สร้างสวัสดิการให้ประชาชน ที่ตั้งใจจัดตั้งพรรคปราบปรามโกงชาติสายคว้าควาดในที่เห็นเนี่ย แค่นั้นครับ ไม่ได้มักใหญ่ไฟสูงแต่ประการใดแต่เจ็บปวดหัวใจที่ประชาชนถูกย่ำเยอยู่ทุกวี่ทุกวันนักการเมืองก็สุขสันต์อยู่ในห้องแอร์อยู่ในอำนาจ ประชาชนขาดขาดเกินเกิน ก็ไม่รู้จะพึ่งใคร ผมเองก็ช่วยได้ตามอำนาจหน้าที่เพราะมันไม่มี อำนาจทางกฎหมายอยู่ในมือแค่มาเป็นสื่อกลาง สร้างความเข้าใจ ระหว่างหน่วยงานรัฐรัฐบาลกับประชาชนแค่นั้นวันนี้ ฝากไปยังท่าน ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สอบสวนกระบวนความเรื่องนี้ด่วน พักราชการตำรวจนายนี้ หรือน้อยที่สุดย้ายออกไปอยู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ให้คดีมันคลี่คลายก่อนค่อยว่ากัน ร้ายแรงเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณทุกท่าน ที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ช่วยกันเป็นกำลังใจ เมื่อวานกี่วันมานี้เนี่ย เห็นไหม รองอธิบดี ระดับผู้ใหญ่ของชั้นอัยการ เป็นรองอธิบดีหรือเปล่า ที่ถูกพักงาน ข้อหาไปรับเงินจีนสีเทา เห็นไหม คนชั่วเนี่ยไม่ใช่จำเป็นจะต้องตำแหน่งเล็กตำแหน่งใหญ่มีหมดแหละครับ เราต้องปฏิรูปกันอย่างจริงจังแล้วอย่างที่เขาเรียกร้อง ปฏิรูปศาลปฏิรูปอัยการปฏิรูปตำรวจปฏิรูปทหาร ปฏิรูปองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ถ้าไม่อย่างนั้นกังฉินก็กินเมืองกันอยู่อย่างนี้ ประชาชนก็ทำงานเสียภาษี โดยไม่มี ได้ลืมตาอ้าปากจนยากอยู่อย่างนี้ เขาเสนอนโยบาย เงินเดือนประชาชน สองครั้งตั้งแต่ประยุทธ์และก็อุ๊งอิ๊งตีตกหมดเลย อยากให้ประชาชนของตัวเองจนยาก เหมือนขอทาน เดือนละหกร้อย แล้วหยอดมากะปิกะปอย คอยทวงบุญคุณ แค่นี้ก่อนครับวันนี้ โชคดีปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับ
คือกำลังเบิ่ง